ผัสสะบริสุทธิ์ก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือธรรมตัวนั้นอันเป็นตัวเพ่งของฐานที่สี่ ก็คือทุกอย่างเลย สเพธรรมาคือทุกอย่างคือ everything ทุกภาพรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ทุกเสียงรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเสียงที่ที่สบอารมณ์ หรือเสียงที่ไม่สบอารมณ์ ผัสสะบริสุทธิ์ เนี่ยเสียงผัสสะบริสุทธิ์ ทุกเสียง ถ้าเสียงบาททิเบตนะมัน ออกไปนานมาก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 อย่างนี้ แสดงว่า energy ของห้องมันดีสุดยอด เพราะว่ามันไม่มีอะไรบล็อก มันไม่มีไอ้พวก negative energy บล็อก ฉะนั้นเสียงของบาททิเบตเนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็น rhythm เนี่ยของของธรรมชาติ มันจะกังวานเนี่ยออกไปได้ไกลมากมาก แต่ถ้าเสียงมันสั้นเนี่ยแสดงว่ามันมีพวก negative energy เนี่ยบล็อกเอาไว้ พยายามจะหาจุดที่กลับมา กี่นี้ว่าอะไร จุดสำคัญของการปฏิบัติก็คือการจะต้องรู้ว่านิพพานเป็น final frontier เป็นพรมแดนสุดท้ายของจักรวาล นิพพานจะต้องเป็นพรมแดนสุดท้ายของจักรวาล คือสิ้นสุดของการปฏิบัติแล้ว ฉะนั้นเมื่อคุณมาถึงวิมุตติสุขแล้ว ขณะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรต่อ คุณผัสสะบริสุทธิ์ เสียงสักแต่ว่าเสียง รับรู้ทุกอย่างสักแต่ว่ารู้เท่านั้น จบ รับรู้ทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ตามที่มันเป็นอย่างนั้นเอง ตะถะตา แค่นั้นเอง ตรงนั้นน่ะคุณไม่ต้องทำอะไร ฐานที่สี่คุณไม่ต้องทำอะไร งานหนักที่คุณจะต้องทำก็คือสองฐาน สามฐานแรก สองฐานแรกก็หนักที่สุด แต่พอมาถึงฐานที่สี่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่ปัญหาเนี่ยก็คือว่าครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ได้รู้จริง ก็มักจะสอนข้ามขั้นตอน โดยเอาคำพูดพวกนี้ โดยเอาคำพูดพวกนี้เนี่ยไปใช้ก่อน อย่างเช่น เอาสักแต่ว่ารู้นะ รับรู้ทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง แต่ท่านก็ไม่ได้บอกอะ บอกว่าเรารับรู้ยังไงตามที่มันเป็นจริง มัน มันหมายถึงอะไร จริงๆมันต้องอธิบายกันเยอะเลย จริงไม่ใช่ว่าต้องอธิบายเยอะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีสภาวะรองรับอะ คุณจะเข้าใจไม่ได้ มันจำเป็นที่จะต้องมีสภาวะธรรมรองรับ สภาวะธรรมอันนั้นก็คือสภาวะของความสงบที่ว่างจากเจอรี่ คุณจะต้องมีสภาวะนี้รองรับก่อน